สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นวันที่ 1 ตุลาคม 2565 วันนี้อากาศดีครับ แดดดีฝนไม่ตก ก็เลยนึกถึง ว่านต้นนี้นะครับ น้าแดนเอาไปปลูกไว้ในร่มไม้ เอาไปตั้งไว้ในร่มไม้ป่ามันขึ้นท่วมหมดเลย ก็พอดีเห็นอากาศดีๆนึกถึงก็เลยไปยกออกมานะครับ ต้นก็เลยอ่อนใบอ่อนไปหมดนะครับ ว่านต้นนี้มีชื่อว่า ว่านพญาเหล็กเพชร หรือพญาว่านนะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ใดปลูกว่านก็จะมีว่านพญาว่านนะครับ ปลูกไว้เหนือว่านทั้งหลาย ไว้ทางทิศเหนือของบรรดาว่านทุกอย่าง จะทำให้ว่านทุกอย่างทรงอิทธิฤทธิ์เช่นเดิม เนื่องจากมีพญาว่านต้นนี้ ควบคุมอยู่ ซึ่งในอดีตนั้นว่านชนิดนี้ มีราคาแพงมากนะครับ ราคาสูงถึง 48,000 ตำลึง ซึ่งเป็นราคาที่ไม่น้อยนะครับ เพราะคนโบราณเชื่อกันว่าว่านชนิดนี้ ถ้าผู้ใดมีไว้ในครอบครองและพกพาหัวของว่าน ติดตัวไปหรือว่ากินหรือว่าอม และมีคาถากำกับจะทำให้อยู่ยงคงกระพันนะครับ คาดแคล้วจากศัตรูภัยทั้งมวล นะครับ ก็เลยมีราคาแพงและก็ราคาสูง คนที่จะมีไว้ในครอบครอง ก็มีแต่ พวกขุนมูลนายหรือว่า มหาเศรษฐีเท่านั้นนะครับ ที่จะมีว่านนี้ไว้ครอบครองในอดีต เพราะว่าเป็นว่านที่มีราคาแพงมาก นะครับ ในอดีตจะเป็นว่านที่มีราคาแพงมาก คนจนชาวไร่ชาวนาอย่างเราจะไม่มีไว้ในครอบครอง แต่ปัจจุบันนี้ก็ยัง พบเห็นได้ไม่ยากนะครับ แต่ว่าน้าแดนลองเดินไปดูตามตลาดนัดทั้งหลายทั้งมวลก็ไม่มีใครนำมาขายนะครับ ว่านชนิดนี้ น้าแดนก็มีอยู่เท่านี้นะครับ ปลูกมานานแล้วไม่ได้ขยายพันธุ์ มีใครมาอยากได้ขอก็ขุด หัวให้ไป ก็เหลืออยู่เท่านี้ก็เลย รักษาไว้ ถ้าถึงฤดูแล้งมันจะยุบตัว แล้วจะขุดหัวมาขยายพันธุ์ต่อนะครับ แต่ถ้าเอาไปขายก็น่าจะขายได้นะครับ เพราะผมเคยเห็นเขาขายว่านหลากชนิด ขายหัวละ 100 200 300แต่พญาว่านต้นนี้ก็น่าจะมีราคาไม่ต่างจากว่านชนิดอื่น นะครับเดี๋ยวน้าแดนจะเก็บไว้พอถึงฤดูกาลยุบตัว แล้วก็จะเอาหัว ของว่านไปเพาะ ลองไปขายดู ถ้าขายได้ก็จะขยายพันธุ์ต่อไปเพราะทุกวันนี้นะครับ เรื่องไหนจะมาใหญ่กว่าเรื่องปากเรื่องท้อง เป็นไปไม่ได้นะครับต้นไม้ต้นไหนที่ขายได้เราก็ต้องขาย อันไหนที่ขายไม่ได้เราก็จะไม่ปลูกนะครับ อย่างก็พญาว่านต้นนี้น่าจะขายได้นะครับเพราะว่า ไม่เคยพบเห็นตามท้องตลาดหรือว่าตลาดนัด ก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ ลักษณะของ ต้นก็จะสีแดงนะครับถ้าอยู่กลางแจ้งนะครับต้นจะแดงเข้มกว่านี้นิดหนึ่ง ก้านใบจะแดงนะครับยาวขึ้นมา จนสุดปลายหรือว่าเกือบสุดอย่างนี้นะครับแต่ว่าต้นนี้มันอยู่ในร่มก็เลย สีก็เลยจางๆไปนะครับ ก็พาท่านผู้ชมมารู้จักนะครับ ว่านพญาเหล็กเพชรหรือว่าพญาว่าน นะครับต้นนี้เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ต้นใบ ต้นจะแดง ก้านใบนี่ก็แดงนะครับถ้ากลางแจ้งจะก้านใบแดงแต่นี่อยู่ในร่มก็ ใบก้านใบมาถึงช่วงนี้ก็เลยจะออกเขียวๆปกติจะแดงนะครับก้านใบ ทางหลังก็แดงทางหน้าก็แดง นะครับสำหรับว่านต้นนี้ ปลูกมานานแล้วนะครับ แต่ว่า ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่เขาให้เอาปลูกไว้เหนือ ทิศเหนือของ ว่านทั้งมวลนี่นะแดนก็ไปตั้งไว้เหนือสุดนะครับ <laughs> เหนือสุดของหมู่ว่านนะแดนที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นว่านเป็นไม้ประดับไม้ด่างบอนสีอะไร จะรวมกันอยู่นี่หมดแล้วก็จะเอาต้นนี้ไปตั้งไว้เหนือต้นไม้ทั้งมวล แต่ว่าตั้งจนลืม <laughs> วันนี้นึกขึ้นได้ ก็เลยเอาออกมา ให้ท่านผู้ชม ได้ดูกันเพราะว่าเป็นว่านในตำนานอีกชนิดหนึ่ง ที่หายากมากนะครับ หัวจะคล้ายๆขมิ้นนะครับจะมีหัวคล้ายขมิ้น เป็นแง่งออกเหมือนขมิ้น ไม่ต่างกันนะครับกับขมิ้นจะต่างกันที่ต้นแดงก้านใบแดง นะครับสำหรับพญาว่านคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ